เปิดหน้าใหม่ เอ็มบุษราคัม ลืมภาพลูกสาว หม่ำจ๊กมก สวยเข้าที่แห่ทักผิดคล้าย พิ้งกี้สาวิกา เปิดหน้าใหม่ เอ็มบุษราคัม ไม่เชื่อสายตาลืมภาพลูกสาว หม่ำจ๊กมก เอ็มบุษราคัมวงคำเหลา ทายาทของตลกชื่อดัง หม่ำจ๊กมก เป็นอีกหนึ่งคนดังที่เปิดเผยเรื่องการเสริมความสวยของตัวเองเสมอแต่ก็มักจะมีชาวโซเชียลเข้ามาคอมเมนต์ และแสดงความคิดเห็นไม่ค่อยเห็นด้วยจนเกิดกระแสต่างๆเข้ามาอยู่เสมอโดยหลังจากทำสวยมาก็มีหลายคนเข้ามาแสดงความเห็นพูดเป็นเสียงเดียวกัน ว่าจำแทบไม่ได้เลยทีเดียวเพราะหน้าเปลี่ยนเป็นสาวฝรั่งขณะที่ชาวเน็ตบางส่วนก็บอกว่าเหมือนพินาคิโอแต่ทั้งนี้ก็ต้องให้เวลาการพักหลังการทำมา เนื่องจากใบหน้าของสาวเอ็มบุษราคัมนั้นยังไม่เข้าที่ซึ่งในตอนนั้นก็มีหลายคนเข้ามาให้กำลังใจเธอ อีกทั้งยังเข้ามาชื่นชมว่าเธอนั้นคิดถูกเพราะหน้าใหม่ของเธอนั้นสวยมาก ซึ่งก่อนหน้านี้เอ็มบุษราคัมก็ได้ออกมาเปิดใจว่าทำไมโลกโซเชียลมันถึงกว้างไกลจนทำให้คนใจแคบลงไปเรื่อยๆคอมเมนต์แบบใจแคบกับคนที่ไม่รู้จักได้ขนาดนี้ บางทีก็ไม่ใช่ถังขยะที่จะเอาอะไรไม่รู้มาใส่ แล้วหวังว่าเขาต้องรับได้ต้องทนได้เพราะเขาเป็นที่รู้จักเป็นดาราเป็นเน็ตไอดอลเป็นอินฟลูเอนเซอร์ แล้วอยากให้เขาไม่โต้ตอบถ้าตอบโต้ก็หาว่าเขาไม่อดทนตลอดชีวิตของเอ็มที่ขนาดไม่ได้เป็นดารานะเป็นแค่ลูกดาราก็โดนตลอดเวลาเป็นลูกหม่ำก็ว่าเป็นลูกอีสานก็ว่า แต่งตัวก็ว่าทำผมก็ว่าเป็นนักเรียนนอกก็ว่ากลับมาทำงานกับพ่อก็ว่าจะแต่งงานก็ว่าทำหน้าใหม่ก็ว่าให้ลูกเรียกเอ็มว่าม้าก็ว่าเรียกพ่อตัวเองว่าป่าก็ว่า มีลูกก็ว่าถ่ายคลิปกับพ่อก็ว่าอยู่เฉยๆก็ว่าทำไมเป็นตัวเองมันยากจังบางทีก็ในใจนะจำไว้ไม่ต้องมาคิดแทนลูกฉันว่าฉันจะเป็นแม่ที่ดีได้หรือไม่ เพราะฉันเป็นแม่ที่ดีที่สุดของลูกของฉันไม่ได้เป็นแม่คุณค่ะแล้วฉันก็ทำหน้าที่ลูกที่ดีที่สุดสำหรับพ่อของฉันคุณไม่ใช่พ่อฉันค่ะขอขอบคุณคนที่คอยปกป้อง ด้วยการกระโดดเข้าไปเวลาเจอความคิดเห็นไม่ดีคอยดูแลรักษาจิตใจคอยรักคอยตามชื่นชมซึ่งในความน่ารักและขอบคุณแฟนคลับที่น่ารักของเอ็มนะคะ ล่าสุดเอ็มบุษราคัมก็ได้เผยใบหน้าใหม่ที่เข้าที่ซึ่งบอกได้เลยว่าสวยสุดๆจนถึงขั้นมีคนเข้ามาคอมเมนต์ชมกันอย่างล้นหลามโดยหนึ่งในนั้นได้เผยไว้ว่ามองครั้งแรกเหมือนพี่พิงกี้มากๆเลย งานนี้เอ็มบุษราคัมก็ได้กล่าวถึงพิงกี้สาวิกาพร้อมถามกลับว่าเหมือนไหมคะจากนั้นพิงกี้เองก็ได้ตอบทันทีว่าสวยมากต้องยอมรับว่าหลังทำมาแล้วสาวเอ็มสวยละมุนขึ้นมาก บวกกับการแต่งหน้าทำผมแต่งตัวยิ่งทำให้ดูสวยสง่ามากกว่าเดิม เรียกได้ว่าตอนนี้นั้นสวยทุกจุดเลยทีเดียวโดยงานนี้เอ็มบุษราคัมก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่าบางสิ่งบางอย่างเราจะนำมาใช้ก็ต่อเมื่อมันจำเป็นเท่านั้น เรียกว่างานนี้เอ็มบุษราคัมได้ใจชาวโซเชียลไปอย่างล้นหลามอีกทั้งยังได้รับคำชื่นชมทัศนคติและความสวยครั้งใหม่ของเธอเป็นจำนวนมาก